さよなら黒โอรุท้องทะเลสีครามริบระยับตา แดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
ทุกคนเติมลิฟต์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปห้องแคสเกมด้วย
A few moments later.
พาทุกคนไป ห้องแคสเกมค่ะ
คุณนาตาลี ว่าแล้ว แม่อยากให้เราดู
โอเค แล้วเราก็เจอมี คีย์บอร์ด กับเมาส์2อันอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีหูฟังด้วย ไม่ต้องสืบเลยว่าของใครนะคะ แล้วยังไงต่อ จะถอดออกก็ต่อของเดิมไม่เป็น ก็ใช้เลยแล้วกัน ของน้องยีแน่นอนนะคะ เวียนหัวมากค่ะ <laughs> เมื่อยคอ เมื่อยคอหรอ แป๊บนึงแงนไว้ก่อน แงนไปก่อน อุ๊ย เราอยากได้ไฟ นี้ด้วย เอาไฟนี้ทำให้หน้าเราสว่างไบรท์ฉายใบเลยก็ได้มอนฉายใบเลยก็ได้มอนอ้าวไม่มีที่เสียบ คือวีเสียบ เคยเสียบคีย์บอร์ด2รูเลยเหรอ ยังไงสิ แล้วข้างหลังมีรูว่างไหม ทุกคน โอ้ยเดี๋ยวก่อน เราต้อง โอ้ยเป็นอะไรเยอะแยะข้างหน้านี้ น้องยีเขาเนี่ยน้องยีแบบเอาคีย์บอร์ดเอาเมาส์อะไรมา น้องยีเก็บไปด้วยได้ไหมคะ ฮะ เก็บด้วยได้ไหมคุณเจโคซารภาพทำไมเมาส์ช้าจัง เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่า The Sim เนี่ย แบบหนึ่งนะทุกคน อ่ะ อยู่นี้ก่อน ว่า The Sim เนี่ย มีคนมาลง ต้องเรียกว่าลง แบบ ทับไว้หรือเปล่า ถ้าลงทับ ถ้าลงแบบของ ที่มันมาจากคนละที่อ่ะ เราก็ต้องลบให้มันเหลือที่เดียว เพราะว่าไม่งั้นเล่นไม่ได้ ทำไมเมาส์มันช้าจัง ตั้งค่าเมาส์ก่อน เดี๋ยวไปหาที่เสียบไฟก่อนนะทุกคน โอ๊ย ไม่เสียบและ <laughs> ไม่ส่งไม่เสียบไฟมันแล้ว แล้วฉันจะใช้หูฟังอันไหน ไม่ใช่อันนี้ต้องใช้หูฟังน้องยีอันนี้อ่ะ ใช่เหรอ แต่หูฟังอันนี้สายไม่ได้เสียบอยู่ เดี๋ยวต้องหาที่เสียบก็คีย์บอร์ดอันนี้มันเสียบสองรูอะรูข้างหลังหมดหรือว่าหมด ยังไงยังไงหรือหูฟังอันนี้มันเป็นแบบบลูทูธแบบฮัลโหลฮัลโหลแล้วได้ยินเลยบอก แต่เราลองเปิดโปรแกรมดูก่อน ฮัลโหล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  แอดมินก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะตอนนี้นะคะ โอ้ my goodness โอ๊ย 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 ฮัลโหล ฮัลโหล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  อันนี้คือมันใช้งานได้หรือยังก่อนที่เราแต่เราเสียบแล้วนะหรือลองหาเพลงเปิดดูซิสักหนึ่ง <coughs> มีเพลงไหม YouTube ก็ได้ โอ้ มันมีเสียงออกในหูฟังนะทุกคนแต่แบบฮัลโหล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 แล้วมันไม่ขึ้นไมค์มันไม่อันนี้หรือว่าต้อง <coughs> แอดมินเขาจะมาดูไหมคะวิทยาไม่อยู่หอหรอไม่รู้อ่ะเดี๋ยว check the sim แป๊บนึงเปิด check the sim แป๊บหน้าเป็นสีฟ้าเลย เพราะว่าไม่มีที่เสียบไฟแล้ว <laughs> เปิดไมค์อยู่ป่ะเปิดอยู่ไม่ได้ปิดเลยหรือมันมีปุ่มตรงนี้เอ้ยมันมีปุ่มเอ๊ะมันนี่ไงมันมีปุ่มปิดไมค์ เหรอ ก็ไม่ขึ้นขีดเสียงมันไม่ขึ้นนะทุกคนหมายถึงที่ตัวหูฟังเนี่ยเปิดแล้วแต่เดี๋ยว ถ้าแอดมินมาดูก็ค่อยเรียกแอดมินแต่ถ้าแอดมินไม่มาดูก็ สู่ขิด <laughs> สู่ขิดในวันที่ดือมีเสียงเกมใช่ไหม โอเคมีเสียงเกมมีเสียงเกมมีเสียงเกมงั้นเราเปิดเข้า Facebook เฮ้ยทำไมกล้องแงน เอ๊ะ กล้องหนึ่งกล้องสอง แก้ setting แป๊บหนึ่งว่าไม่เอา delay แป๊บหนึ่งทุกคนแป๊บหนึ่งกำลังตั้งค่า stream อยู่แล้วเสียงไมค์ออกหรือเปล่า ต้องภาวนาให้แอดมินมาดูแล้วล่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่ทุกคนสี่อะไรวะ4 เดือนอะไรเนี่ย April เอ๊ะ ใช่ไหมใช่2022คำบรรยายว่าอะไรดีคำบรรยายว่าคำอธิบายว่า แอดมินช่วยด้วย <laughs> ต้องลืมเปลี่ยนภาษามา แอดมินช่วยด้วยเผื่อเขาจะแบบเห็นแล้วแบบจะมาช่วยเราโอเค เสร็จแล้วถ่ายทอดสดเลยโอเคทุกคนไปเจอกันใน stream Facebook นะจ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย มาแล้ว โอเค หมดหน้าที่แล้วค่ะ หมดหน้าที่แล้ว หมดหน้าที่แล้วออกได้จ้า <laughs> มาแล้วค่ะ ใจเย็น <laughs> หมดหน้าที่แล้วจ้า ไปไป ออกไปได้แล้วค่ะ อย่ารีบเตะแอดยังไม่เข้าเกมเลย <laughs> มันได้ยินเสียงเกมอะเข้าเกมก่อนแล้วจะไปนะ เข้าเกม เข้าแล้ว นี่ เสียงเกมดังขึ้นมาในหูเลย เป็นไง แอดมินบอกแอดมินไม่สบายค่ะ ไปไปไป ไปเลยค่ะ ทุกคนอวยพรให้แอดมินเร็ว ว่าขอให้ปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวง ขอให้หลับฝันดีไม่ตื่นมาฉี่กลางดึก <laughs> แคล้วคลาดจากความปลอดภัยทั้งปวงนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.